ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กานต์ แสงทองมีเดียชาแนลพาคุณผู้ชมมาพบกับ การเยี่ยมชมสถานที่ บริเวณวัดป่าห้วยลาด ตำบลสานตม อำเภอภูเรือ วันนี้ พร้อมสำหรับการเก็บบรรยากาศดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับบริเวณวัด ซึ่งเป็นสถานที่เรียกว่าเป็นสถานที่มาสักการะบูชาแล้วก็มากราบไหว้ ขอพรแล้วก็มาทั้งเยี่ยมชมสถานที่ที่เป็นบริเวณวิวสวยงามนะครับ พื้นที่ที่มีเป็นจุดนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม สังเกตได้ว่าพื้นที่ช่วงเช้าๆนะครับก็ยังจะมีนักท่องเที่ยวที่แวะเข้ามากราบไหว้ สักการะบูชาวัดที่นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของวัด วันนี้ หนุ่มกานต์จะพยายามที่จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ นะครับบรรยายตามภาพอาจจะไม่ได้แนะนำ อะไรมากมายนะครับก็เป็นจุดที่ เรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยว ด้วยแล้วก็เป็นสถานที่ที่มาพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วย นะครับตรงนี้ก็จะมีตลาดชุมชน เหมือนกับคลิปที่แล้วที่หนุ่มกานต์ได้แนะนำไปแล้วนะครับ สถานที่ ที่สามารถนำสินค้าทางการเกษตรของพี่น้องชาว หมู่บ้านใกล้เคียงมาจำหน่ายที่นี่ แล้วก็ เป็นจุดที่บริการจอดรถนักท่องเที่ยวด้วย แล้วก็เป็นสถานที่ที่พี่น้อง มาพักผ่อนนะครับในช่วงเทศกาลต่างๆแล้วก็วันหยุด ต่างๆนะครับที่พาลูกหลานพี่น้องครอบครัวมาร่วมทำบุญด้วยแล้วก็มาพักผ่อน ในช่วงวันหยุดได้ครับ จุดที่เป็น สถานที่ เก็บภาพนะครับบรรยากาศดีๆมาร่วมกันถ่ายรูป ครอบครัวนะครับ มาเป็นสถานที่ที่เข้ามาเยี่ยมชมในบริเวณวัด นะครับซึ่งมีความสวยงาม วิจิตรการตาจริงๆครับ นี่ครับ เป็นภาพที่ สวยงามนะครับบนลานบริเวณหน้า วัดนะครับ วันนี้เต็มอิ่มเลยนะครับเก็บภาพสวยๆมาฝาก ท่านที่ ผ่านมาเที่ยวทางจังหวัดเลยนะครับก็จะไม่พลาดที่จะมาเยี่ยมชมวัดที่นี่ นะเป็นจุดรอยต่อระหว่างอำเภอ จากอำเภอชุมแพขอนแก่นแล้วก็จะมาที่ภูกระดึง มาภูผาม่านแล้วก็มาถึงภูกระดึงนะครับผ่านอำเภอหนองหินมาที่อำเภอวังสะพุงเดินทางจากอำเภอวังสะพุงมาทางอำเภอภูเรือนะครับ วัดนี้ก็จะอยู่ในช่วงก่อนที่จะถึง จากวังสะพุงมาทางภูเรือครับก่อนจะเข้าตัวเมืองอำเภอภูเรือนะครับก็จะมีเส้นทางที่ผ่านวัดนี้ครับ ให้พี่น้องได้ชมภาพสวยๆในบริเวณวัดครับ อีกมุมหนึ่งของบริเวณหน้าวัดครับ หน้าศาลาเฉลิมพระเกียรติ บรรยายความสวยงาม นะครับวิจิตรการตา บนภาพวิดีโอเคลื่อนไหว องค์ พระต่างๆนะครับที่พี่น้อง เยี่ยมชมบรรยากาศได้นะครับ บรรยายด้วยภาพนะครับ นี่คือบริเวณหน้าศาลาเฉลิมพระเกียรติครับ หน้าวัดนะครับ
น้องฟ้าตกเด้อนะ
บริเวณหน้าวัดนะครับที่มีจุดให้อาหารปลา ปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลายี่สก
อยู่บ้านฮอนใหญ่
นี่ครับ บริเวณวัดเนี่ยก็จะ มีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลากัน
ยายมาตั้งใสยายมาตั้งใส โอ้ยเนี่ย อย่าบอกมอกัน เห็นอยู่เลย อันนี้ป่านินหลาย
จุดที่มีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลาครับ แล้วก็มาร่วมทำบุญกันที่นี่ครับ ครับ บริเวณวัดป่าห้วยลาด ตำบลสันตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยครับ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ บริเวณหน้าวัดนะครับตำบลสานตมอำเภอภูเรือ หลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตครับ นี่ครับหลวงปู่มั่น เยี่ยมชมสักการะบูชา วัดป่าห้วยลาดตำบลสานตมอำเภอภูเรือครับ ครับมุมบริเวณด้านข้างศาลาการเปรียญครับ พาคุณผู้ชมมาดูบริเวณนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ กานต์ แสงทองมีเดียชาแนล ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ